ครับในช่วงเปิดสายดูหมอครับช่วงนี้เรายังเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับโทรเข้ามาได้ที่ 029349561-2 นะครับและก็ SMS นะครับผมอย่าลืมนะกันนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ 4838377 นะครับพิมพ์ A และก็เว้นวรรคนะครับตามด้วยข้อความนะครับวันเดือนปีเกิดที่อยากจะรู้ แล้วก็อยากถามอะไรก็สามารถถามอาจารย์ได้หมดเลยนะครับเอาละนะครับตอนนี้มี SMS เข้ามานะครับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ครับปี 39 ครับ
ครับ25 กุมภานะครับ
ปีชวดครับ วันอาทิตย์ครับ
หญิงหรือชายเอ่ย
เขาไม่ได้บอกมาครับใช่ครับ
ไม่ได้บอกมานะฮะ ก็
ผู้หญิงครับคุณนุกนิกครับ
เป็นผู้หญิงนะครับ
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณในตอนนี้นะครับ ในเรื่องของการงานนะครับถ้ายังเรียนอยู่ก็ถือว่ารับเรื่องหนักพอสมควรนะครับขอให้คุณค่อยเป็นค่อยไปกันแล้วกันนะครับจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเพราะว่ามีไพ่อัศวินถือดาบนะครับไพ่สี่ถ้วยที่เห็นอยู่นะครับในสิ่งที่คุณจะเลือกในตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าพิจารณาดูแล้วไม่ว่าจะทำอะไรในตอนนี้นะครับจะลงมือหรือว่าเลือกเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องลังเลอะไรบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักหรือหน้าที่การงานนะครับก็ขอให้คิดนานๆหน่อยก็แล้วกันนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องงานก็เลือกในสิ่งที่เราถนัดที่สุดแล้วกันครับ
ครับนะครับ
ดวงของคุณเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วก็รอเรื่องผลสอบด้วยครับอาจารย์
ครับผมก็
จะได้ไหมฮะ
คิดว่าน่าจะดีครับมีแนวโน้มที่ดีมากครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็วันที่3พฤศจิกายนนะครับปี22ครับถามเรื่องความรักกับการเงินครับ
นะฮะ 3 พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
2522 การเงินและความรักมีไพ่เดอะซันขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าการเงินของคุณจะลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไพ่ที่ขึ้นมาก็ถือว่ากำลังเป็นช่วงที่กำลังเป็นขาขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ความพยายามหน่อยครับค้าขายหรือทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จฮะ
ครับ
ความรักก็ถือว่าถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่คุณค่อนข้างจะถูกใจนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันครับ
ครับ ครับผม ครับนะฮะ SMS ต่อไปนะครับวันพฤหัสที่3 เมษายน29ครับถามเรื่องการงานกับความรักครับ
ครับ 3 เมษายนนะฮะ
ครับ
3 เมษา ก็ยังอยู่ในราศีมีนนะครับ
ครับ
ถามเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมีอัศวินนะครับทั้ง2ใบเลยนะครับดวงคุณในตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิง คนที่จะเข้ามาชอบพอแล้วก็ทำความคุ้นเคยกับคุณก็จะมีมากหน้าหลายตาในช่วงนี้นะครับยิ่งคุณทำงานที่ต้องพบปะผู้คนแล้วก็ถือว่ามีความสบายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอยู่อะไรต่างๆนานามีของฟรีเข้ามาอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นดวงคุณในช่วงนี้เป็นช่วงที่ค้าขายก็ดีทำงานก็มีคนนิยมชมชอบเยอะด้วยครับ
ครับ อืม ครับ ครับผมนะฮะมีสายหน้าไมค์โทรเข้ามาด้วยนะครับสวัสดีครับ
นะฮะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอวันเดือนปีเกิดหน่อยครับ
วันจันทร์ที่9 มีนาคม 07ครับ
9 มีนา 07 นะครับ
อยากจะถามเรื่องการเงินแล้วว่าช่วงนี้จะซ่อมบ้านจะดีไหมครับ
9 มีนานะครับ
ครับ
ช่วงนี้จะปรับปรุงบ้าน
จะดีไหมครับ
การเงินของคุณถ้าเกิดว่าจะต้องหมุนเวียนหรือว่า กู้เพิ่มเติมอะไรตอนนี้นะครับก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าไพ่ที่หยิบขึ้นมาก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ ถ้าอยากจะทำก็ได้ทำนะครับ
ครับ
แต่ว่าระวังเรื่องบานปลายนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าจะใช้เงินเยอะพอสมควรนะครับแผนที่วางไว้เนี่ย
อ๋อใช่ครับ
ก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะครับค่อยๆทำนะครับ
แล้วเราเริ่มทำเลยได้ใช่ไหมครับ
หมายถึงอะไรนะฮะ
ซ่อมบ้านนะครับ
ทำได้ครับทำได้ครับ
เริ่ม เออ
มีแผนการอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คือกู้มาแล้วอะครับ
นั่นแหละเพราะว่าไพ่การเงินคุณมีแผนการมาแล้วสิ่งที่คุณจะทำก็คือว่าก็ควบคุมงบประมาณให้อยู่กันแล้วกันนะครับ
อืม
มันต้องระวังเรื่องบานปลายนะฮะ
โอ้ตอนช่วงนี้ไม่มีแต่เรื่องใช้เงินทั้งนั้นอาจารย์
ใช่เพราะว่าเมื่อเงินเข้ามาบางทีเราต้องวางแผนก็ด้วยนะฮะว่าจะเอาส่วนไหนไปทำอะไรยังไงเพราะช่วงนี้เวลาเงินเข้ามาคุณถ้าเกิดมีความรีบนี่มันจะเสียกระบวนการนะฮะ
อืม โอ้
ค่อยๆวางแผนดีกว่า
แล้ว อีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์พอจะมีโชคลาภไหมครับ
โชคลาภก็น่าจะมีนะครับเพียงแต่ว่าคุณอย่าไปเสี่ยงอะไรเยอะนะฮะในตอนนี้
อย่าเสี่ยงเหรอครับ
อย่าเสี่ยงเยอะนะฮะ
ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ได้นะฮะ
ก็คงจะได้ครับเขาลอตเตอรี่ก็แค่100 200นะฮะ
ครับ
ลองดูครับนะครับเลขมือถืออะไรครับท้ายๆ3ตัวท้ายอ่ะ
โอเค 1554ครับ
อ๋อเลขสวยเหมือนกันนะครับ554อะไรใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เลขนี้ก็ดีครับเป็นเลขที่นำลาภให้กับเราครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โชคดีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
นะมีหนึ่งสายนะครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ครับ
กันค่ะ
ครับผมนะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรครับ
วันจันทร์ค่ะ 10 กันยา
วันจันทร์
4 กันยา
27ค่ะ
27นะครับถามเรื่องอะไรครับ
ถามเรื่องการงานค่ะ
การงานนะครับ
มีโอกาสจะได้งานใหม่ไหมคะ
4 กันยานะครับ
10ค่ะ
10นะฮะ
10 กันยา
10 ค่ะ
โทษทีโอเคครับ10 กันยา ไพ่10ไม้เท้าขึ้นมาเลยนั่นก็หมายถึงเรื่องของงานที่หวังเอาไว้นะครับ
ครับ
ถามว่าในตอนนี้ถ้าเกิดว่า งานใหม่ถ้าไม่รีบนะครับก็ทำงานเก่าไปก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจพอสมควรว่าจะอยู่หรือจะไปอะไรประมาณนี้นะฮะ ถามว่าถ้าจะได้ได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้น เลือกในสิ่งที่เราอยากจะทำและเราต้องการที่จะทำ
ครับ
จริงๆเลยดีกว่านะครับ นะฮะ
ค่ะ
ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้เลือกในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆครับ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีอะค่ะ
โอเคครับขอให้โชคดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ เรามาต่อกันอีกสายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
จ้า
อ๋อคุณสุค่ะ
ครับพี่สุนะครับวันเดือนปีเกิดอะไรครับ
ค่ะ วันที่10 ตุลาค่ะ
10 ตุลา
10 ตุลา
ครับ
วันที่10 ตุลานะคะ
20นะฮะ
2482ค่ะ
โอเคครับ
2432
อยากทราบเรื่อง
อยากทราบเรื่องว่าเรื่องกิจการค้าค่ะ
อะไรนะ
เรื่องการค้าค่ะ
การค้านะฮะโอเค
ตอนนี้การค้าไม่ดีเลยทีนี้ว่า ไม่ทราบต้องปีนี้ต้องเลิกไหมเพราะคิดมา2 ปีแล้วอะ
เอางี้ไพ่มันก็เขาเรียกว่ามันไอ้ที่ดีมันก็ดีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่นี้ว่าไอ้ที่ไม่ดีก็กำลังเข้ามาเพราะฉะนั้นถามว่าจะดีอีกทีไหมดีนะฮะ คิดจะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับกิจการ
คือกิจการเก่าเนี่ยพอดีพวกเด็กเขาไม่ชอบเลยว่าจะเลิกไปเลยค่ะ
ถ้ามีอะไรใหม่ๆโครงการใหม่ๆก็ลองถามเด็กๆถาม คนที่เราปกครองดูแลดูครับนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยทำได้นะครับ
ทำได้ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าอย่ารีบแล้วกันครับ
มัน
นะต้องดูแผน1แผน2ไปเลยนะครับเพราะว่าไพ่การเงินมันก็ขึ้นมาก็จริงแต่ว่ามันจะหยุดชะงักในช่วงนี้เท่านั้นเองนะครับคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยขอให้พ้นเดือนกุมภาพันธ์ไปดีกว่านะฮะ
อ๋อละ อ๋อพ้นเดือนกุมภา
ใช่ครับค่อยไปว่ากันประมาณมีนาเมษานู่นแหละครับ
อ๋อคือทีนี้อยากจะถามอาจารย์ว่า
อือฮึ
ฉันว่าจะพวกสินค้าเก่าๆที่มีทำอยู่ตอนนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ว่าจะโลกขายทิ้งไปไม่ทราบจะทำได้สำเร็จไหมในเดือนไหน
สำเร็จฮะสำเร็จครับไม่เป็นไร ทำใหม่ก็ยังได้นะครับทำของเก่าคือจะเคลียร์ไปให้มันหมดก็ยังได้อยู่นะฮะ
อ๋อ ยังได้เหรอฮะ
ได้ครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะครับอย่าตัดสินใจทิ้งอะไรที่ทันทีนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วค่อยไปเริ่มต้นใหม่ในช่วงเดือนมีนาเดือนเมษายนนะฮะ
เริ่มถ้าจะสมมติถ้าจะลอกของเก่าไปก็ควรจะเริ่มตอนมีนาเมษาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่นะฮะ
อ๋อค่ะและการทำ ดวงของฉันเนี่ยฉันเล่นหุ้นอยู่อะค่ะ
ครับติดหุ้น
สามารถจะเล่นได้หุ้นได้ปี57เนี่ยค่ะ
ติดหุ้นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อติดฮะ
นะฮะ
ค่ะ
หุ้นที่ติดอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ปีนี้คงจะต้องรอหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับผมว่า
อืม
นะฮะปล่อยทิ้งไว้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่มันดีดกลับมาแล้วคุณก็ตัดใจได้นะครับขายบางส่วนออกไปเพื่อที่จะนำเงินกลับมา ก็น่าจะดีนะฮะ
อ๋อ นะคะ
คือไม่ต้องทิ้งไว้มัน 100% เลยถ้าเกิดมันกระเตื้องขึ้นมาพอที่จะขายแล้วก็ทำใจได้อะก็เอาเงินบางส่วนกลับมาก็น่าจะดีครับ
แต่
เอาไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่า
อ๋อไม่เล่นหุ้นไม่ได้ใช่ไหมฮะ
นะฮะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเลยนะครับมันเป็นช่วงที่ ไพ่การเงินมันมีก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่ว่าเวลาคุณซื้อไปแล้วมันก็จะติดแล้วมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันต้องรอคอยมันจะวุ่นวายไปหมดเลยนะครับจิตใจอะไรต่ออะไรเนี่ยเคลียร์ทีละเรื่องดีกว่านะฮะเอาเรื่องการค้าก่อนดีกว่านะฮะ
อืม ใช่ อ๋อละฮะโอเค
หุ้นปล่อยไว้นิ่งๆครับดวงนี้ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่
ไม่ให้ work เหรอฮะ
นะฮะ ครับผม
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์มากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับนะครับมาต่อกันอีกหนึ่งสายสวัสดีครับ
นะ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ครับ
โสภาค่ะ
คุณโสภาเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
คุณโสภา
เกิด7 พฤศจิกาค่ะ
ครับ
วันศุกร์ปีมะโรงค่ะ
เดือนพฤศจิกาวันศุกร์ปีมะโรงนะฮะ
7พฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ
อยากทราบเรื่องอะไรครับคุณโสภา
อยากทราบเรื่องสุขภาพแล้วก็โชคลาภค่ะ
นะครับคุณโสภาพักผ่อนเยอะๆนะครับในช่วงนี้นะครับเรื่องของสุขภาพนะครับมีเรื่องต้องคิดเยอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลางค่ำกลางคืนบางทีก็ตื่นมานะ
ไม่นอนเลยค่ะ
ไม่นอนอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำใจให้สบายครับทำบุญเยอะๆเข้าวัดเข้าวาบ้างนั่งสมาธิบ้างก็ดีนะครับ
ค่ะทำอยู่ค่ะ
ผมว่า นะฮะดีมากครับแล้วก็สิ่งที่ จะส่งผลกับคุณในชีวิตในช่วงนี้ก็คือว่าอาจจะเป็นเรื่องของบุตรบริวารนะครับ นะฮะเพราะยังไงก็
ค่ะ
พึ่งพาได้ไหมครับรู้สึกว่า
ลูกเพิ่งได้ค่ะคนเล็กเพิ่งได้
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีความทุกข์เรื่องหลานชายเท่านั้นนะคะ
นั่นแหละครับก็เพราะว่าในช่วงนี้จะมีความทุกข์เรื่องบุตรบริวารนะครับดีที่มีคนที่พึ่งพาได้เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปครับก็เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับอีก
ค่ะ ค่ะ
3-4 เดือนก็จะดีขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
โชคลาภมีไหมคะ
โชคลาภอย่าเพิ่งเสี่ยงนะครับตอนนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้สายเยอะนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
ฮัลโหล
ครับ
ครับ
เกิดวันที่ 15 ตุลา 14 ค่ะ อยากทราบว่าช่วงนี้จะมีดวงไหมคะ จะมีลาภไหม
15 ตุลา
ค้าขาย
14อยู่จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดเชียงรายค่ะ
อยู่เชียงรายเลยนะครับเอาละ 15 ตุลานะครับผม ไพ่ของคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับโชคลาภหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดมีการเดินทางนะ ถือว่าก็น่าจะมีนะครับ จะมีวางแผนไปไหนไหมครับ
ก็มีค่ะว่าจะไป
ครับ
วางแผนว่าจะไปไหว้พระค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเลยนะฮะ ในเรื่องของการทำบุญนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้นั่นก็คือว่าจากการทำงานทำบุญทำกุศลแล้วก็ค้าขายอะไรหรือเปล่าครับ
ค้าขายค่ะค้าขายอยู่ตอนนี้กิจการจะดีต่อไหมคะ
ค้าขายด้วย ยังดีไปได้เรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวครับนะฮะ
โชคลาภยังมีอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
โชคลาภก็พอมีครับนะฮะ
โชคลาภนี้จะได้ก้อนใหญ่ไหมคะอาจารย์
มันจะทยอยมาครับในดวงของเรานะฮะ
แต่ปีนี้มาเรื่อยๆเปล่าคะ
มาเรื่อยๆครับรวมทั้งปีที่แล้วด้วยนะ
ปีที่แล้วนี่มาค่ะแต่ต้นปีมานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> มันเพิ่ง
เก็บเล็กผสมน้อยไปนะฮะ
แต่ว่าจะไปไหว้พระที่เชียงใหม่อยู่ค่ะแต่ก็ตั้งใจไว้หลายสัปดาห์ละแต่ยังไม่มีโอกาส
ดีครับ ก็มีโอกาสแล้วก็มีจังหวะที่สบายๆแล้วก็ไปได้ก็ไปเลยครับจะส่งผล
กะว่าอาทิตย์หน้าค่ะว่าจะไปให้ได้ค่ะ
ใช่ นั่นแหละครับ
แน่นอนเนาะ
ครับ
แน่นอนครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โชคดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับมาต่ออีกหนึ่งสายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ รบกวนพูดดังๆหน่อยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ครับผม
ชื่อนัทค่ะ
ครับคุณนุชนะครับ
นัทค่ะนัท
คุณนัท
คุณนัทนะครับวันเดือนปีเกิดครับ
ค่ะ เกิดวันจันทร์ค่ะ วันที่16เดือนกันยา2517ค่ะ ปีขาน
16 กันยาปีขานด้วย
2517 ปีขาน
2517 ครบหรือยังโอเคฮะอยู่จังหวัดอะไรครับ
เพชรบูรณ์ค่ะ
อยู่เพชรบูรณ์นะครับช่วงนี้มีเทศกาลมะขามนะ
ค่ะ ค่ะ
ค้าขายด้วยหรือเปล่าฮะ
ค่ะค้าขายอยู่ค่ะ
ก็ดีนะครับน่าจะดีครับจะมีลูกค้าแปลกหน้าแปลกตามานะครับตอนนี้มีปัญหาอะไรครับผม
ปัญหาเรื่องที่เราซื้อที่ดินนะคะแล้วทีนี้ผิดใจกันแล้วเขาจะเอาคืนนะคะ
คงต้องพึ่งพาในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ทนายความนะผมว่านะ ไพ่มันขึ้นมาคือต้องต่อสู้อะไรบางอย่างครับเรื่องเอกสารนะครับ
ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นเรื่องที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่ยาวนะฮะ นะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ค่อยเป็นค่อยไปต้องปรึกษาหลายๆฝ่าย
เราจะตกลงกันไม่ได้เลยเหรอคะ
อะไรนะ
จะตกลงกันไม่ได้เลยเหรอคะ
การตกลงเนี่ยบางทีตกลงกันได้แต่ว่าบางคนอาจจะทำอะไรไม่ตามคำพูดที่พูดไว้ครับ นะฮะ ก็ลองคุณต้องลองติดตามแล้วก็ เขาเรียกว่าคุยกันด้วยเอกสารน่าจะดีด้วยนะฮะดีกว่า
เหรอคะ
นะฮะ
ที่แรกจะขอเขาตรงเนี้ยให้เท่ากับรถวิ่งได้นะ
อะไรนะ
มันจะไม่ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพอดีไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ทราบว่าที่ดิฉันขอเขาไว้เนี่ยจะได้ไหมขอไว้ประมาณที่ว่าที่เราประมาณต้องการที่จะได้อะค่ะมันจะได้ไหม
ครับ อาจจะมีการต่อรองนะครับไพ่ที่ขึ้นมาในดวงของคุณตอนนี้นะครับคือเราจะไม่ได้เต็มที่ที่เราต้องการแต่ว่าจะมีการต่อรองแล้วก็พูดคุยกันอาจจะหลายรอบนะครับต้องค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยเจรจากันครับ จะมีหลายคนใช่ไหมครับที่คอยทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะฮะในสิ่งที่คุณเจออยู่
ค่ะ การยุแย่มันเยอะ
เยอะเหลือเกินครับใช่ครับเพราะยังไงก็ เขาเรียกว่าก่อนนอนก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับใครต่อใครนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติหรือใครก็ตามทีที่รู้สึกว่า เหมือนกับว่ากดขี่เรานะฮะเป็นอย่างนั้นอย่าไปเครียดแค้น
แล้วเราจะชนะเขาไหมคะ
อะไรนะครับ
เราจะชนะเขาไหม
ผลที่ได้ในตอนนี้ยัง 50-50 อยู่ครับแต่ก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้คุยกันมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่คุยกันเลยนี่คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยละนะฮะ
เพราะว่าเขาไม่คุยเลยอะค่ะเราให้ผู้ใหญ่เขาเคลียร์ให้เขาก็บอก
นั่นนะสิมันเป็นอย่างนี้ ครับ ครับ
ก็ขอให้เช่ารถวิ่งได้แล้วก็ไอ้น้ำที่เราเจาะอะคืน
อืม
แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
อืม นะฮะใจเย็นครับยังไงก็เขาเรียกว่า เอาความดีเข้าเจรจาครับคุณก็ไม่ต้องไป เครียดไปแค้นนะครับไปเดือดร้อนค่อยเป็นค่อยไปค่อยเจรจาแล้วก็ปรึกษาหลายๆคนด้วยเขาจะช่วยคุณได้นะฮะ ดวงในช่วงนี้เป็นอย่างนี้ครับต้องพูดต้องคุยก็
ค่ะ
เรื่องจะเยอะหน่อยนะครับ ขอให้ทำให้ดีที่สุดกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะ
นะครับ
ครับมาที่สายสุดท้ายครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
สบงกฎค่ะ
ครับ
ครับผมวันเดือนปีเกิดครับ
25 มีนา 06ค่ะ
25 มีนา 06ครับวันนี้ถามเรื่องอะไรครับ
25 มีนา
ค่ะ ดวงปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ปีนี้นะฮะ25 มีนา 2506 ปีนี้เหมือนอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับนะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินความเป็นอยู่หลายๆอย่าง จะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับในช่วงนี้ นะฮะต้อง
ค่ะ
ใจเย็นๆนะครับในช่วงเดือน2เดือนนี้นะครับ กุมภามีนาอย่ารีบตัดสินใจอะไรที่มัน รีบร้อนนะฮะนะครับอาจจะทำให้เรามีความทุกข์เพิ่มขึ้นนะครับช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าใช้ชีวิตให้ปกติเหมือนทุกๆวันถ้าจะต้องรู้สึกว่าน่าเบื่อหน่ายก็ยังไงก็ต้องใช้เขาเรียกว่าพึ่งทางด้าน
ค่ะ
วัดวารามบ้างนะฮะการทำบุญสุนทานอะไรต่างๆนานานะ
ค่ะ
ความเครียดที่มีอยู่ตอนนี้ก็ค่อยๆเคลียร์ทีละเรื่องนะครับแต่ว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสครับจะผ่านไปได้ด้วยดีครับนะครับ
ค่ะ พอจะมีโชคมีลาภไหมคะ
ครับ
อย่าเพิ่งไปเสี่ยงเยอะนะครับในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าโชคลาภของเราบางทีเคยได้มาแล้วก็ นานแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นช่วงที่จะต้องเสียก็ต้องเสียบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเสี่ยงเยอะครับ
ค่ะ
นะครับ
หลังจากพ้นวันเกิดไปแล้วมันจะดีขึ้นไหมคะอาจารย์
โดยปกติแล้วดวงถ้าเราเลยวันเกิดไปแล้วก็มักจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่บุญกุศลที่เราทำในช่วงนี้แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ถึงแม้จะไม่ได้ทำบุญด้วยเงินทองอะไรมากมายแต่ขอให้ มีจิตใจที่สงบแล้วก็มีสมาธินะครับแล้วก็ค่อยๆคิดกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นจะมีคนมาช่วยเหลือครับตัวของคุณนะครับที่เกิด
ค่ะ
เดือน มีนาเนี่ยนะฮะ ปลายเดือนมีนาเนี่ยนะครับมีคนช่วยเหลือครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนะครับก็ใครที่กำลังจะโทรเข้ามานะครับแต่ว่าเวลาตอนนี้ของเราเนี่ยก็จะหมดลงแล้วนะครับยังไงก็สามารถที่จะติดตามรับชมนะครับในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์มดนะครับในวันพุธหน้านะครับเราจะกลับมาทำนายให้กับคุณผู้ชมนะครับได้รับชมกันอีกนะครับผมกับรายการบ้านโหราศาสตร์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มดมากๆครับ
ครับ นะฮะ ครับผม
ครับ นะครับสามารถติดตามรับชมได้ใหม่นะครับบ้านโหราศาสตร์ทางช่อง Variety Channel นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลา 19 น.ถึง 20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ซีและอาจารย์มดลาไปก่อนสวัสดีครับ